คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้ทรงตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ และโดยพระองค์ทุกๆสรรพสิ่งจึงได้ปรากฏขึ้นทั้งแผ่นฟ้าเบื้องบนและแผ่นดินเบื้องล่าง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นอัศจรรย์เกินความเข้าใจ เกินกำลังของมนุษย์ที่จะทำได้ พระเจ้าทรงกอบด้วยพระคุณความรัก พระองค์ทรงบริสุทธิ์และทรงยุติธรรม พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายขอบคุณพระองค์จากสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและจากสิ่งที่ได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของข้าพงหลายนั้นก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่าเข้าลี้ภัยในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจในมนุษย์ ข้าแต่พระเจ้าพระคำของพระองค์นั้นรอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณขอบคุณพระเจ้าข้าพงหลายได้รับการฟื้นฟูจิตวิญญาณอยู่เสมอทุกๆวันผ่านการใคร่ครวญภาวนาพระคำของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า ชีวิตที่สกปรกเกิดจากใจที่ไม่บริสุทธิ์เหตุเพราะไม่ได้สะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในใจ และยังดูหมิ่นคำสั่งสอนคำตักเตือนที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ทำบาปซ้อนบาปโดยยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม พึ่งพาความรอบรู้ของตนเองปฏิเสธความรู้ของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าในวันนี้จิตสามัญสำนึกภายในของข้าพงหลายได้ฟ้องผิดขึ้นต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์จึงขอสารภาพความผิดบาปต่างๆที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าด้วยเล่ห์กลของบาปและโดยยุทธอุบายของมารซาตานที่แนบเนียนจึงเป็นเหตุให้คริสตจักรไม่น้อยกำลังหลงทางติดกับดักทางความคิดจอมปลอมจนกระทั่งบริหารจัดการคริสตจักรด้วยวิธีคิดทางโลกมากกว่าที่ถ่อมใจนำเอาความคิดของพระองค์มาใช้จึงก่อให้เกิดความแตกแยกและมีรากขมขื่นใจซึ่งกันและกันข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาสำแดงให้ตาใจของข้าพงหลายทุกๆคนได้กระจ่างด้วยฤทธิเดชจากพระคำของพระองค์เพื่อนำให้ทุกๆคริสตจักรกลับสู่สภาพดีเป็นคริสตจักรที่กอบด้วยพระสิริของพระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้ทุกๆคนเป็นแขนงที่ติดอยู่กับเถาเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างและเป็นคนต้นเรือนที่สัตย์ซื่อของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน